รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปฟังได้ทุกวัยอ๋ออย่าลืมชวนลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายมาฟังด้วยนะครับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว Club Frenchfries ครับ พบกับดีเจอัทตี้ประจำวันศุกร์ที่ 19 มิถุนายนนะครับผม Club Frenchfries ประจำสัปดาห์นี้กับตอนที่ชื่อว่าใครสักคนที่เกิดมาเพื่อฉัน เคยคิดไหมครับว่า จะมีใครสักคนที่เกิดมาเพื่อเรา จะมีใครสักคนที่เกิดมาเพื่อคู่กับเราและอยู่กับเราตลอดไป หลายคนคงเคยสงสัยว่าอยู่คนเดียวหรือมีคู่ดีกว่ากัน อะไรคือความแตกต่างที่ดีกว่า อยู่คนเดียวก็ดี ใช้เงินคนเดียว ไปไหนคนเดียว ทำอะไรคนเดียว ไม่ต้องรอใคร ไม่ต้องเดือดร้อนใคร ไม่ต้องพึ่งพาใคร ในอีกมุมหนึ่ง ความต้องการที่แตกต่างกัน อยู่คนเดียวก็เหงา ไปไหนคนเดียว ไม่มีใครช่วยถือของ ทานข้าวคนเดียว ใช้ชีวิตประจำวันอยู่คนเดียว เหงา เศร้า อยากมีเพื่อน อยากมีคนที่คอยเอาไว้คุยด้วย ใครที่พร้อมที่จะเดินเคียงข้างและอยู่กับเราในทุกๆเวลา ใครจะเป็นเพื่อนคู่ชีวิต ใครจะอยู่ดูแลเรายามเจ็บป่วย มีมากมายหลายคำถาม คุณเองนั่นแหละครับ ที่จะเป็นคนตอบว่าหัวใจของคุณต้องการอะไร วันนี้อัทตี้มีเพลงให้ฟังด้วย ชื่อเพลงใครสักคน cover โดยพี่อ๊อฟปองศักดิ์ เราไปฟังกันเลยครับ
เคยมีบางคนที่ฟ้าบังเอิญให้เจอกัน ให้ฉันนั้นเคลิ้มไป เคยมีบางคนที่เข้ามาทำให้อุ่นใจ และคิดจะร่วมทาง แต่พอไม่นานนักและเขาก็ไป ไม่เคยมีคนไหนจริงจัง เคยมีบางมือให้ฉันกุมมือเดินด้วยกัน แค่นั้นเขาก็ไป เคยมีแววตาที่ฉันเคยมองแล้วสุขใจ และแล้วก็ลา กัน จะมีสักคนไหม ที่รักกันจริง จะมีสักคนไหม คนที่เขาไม่จากไปฉันพร้อมให้เขาจนหมดใจ จะมีไหมสักคนที่เกิดมาเพื่อจะมาอยู่ด้วยกัน ตื่นตอนเช้าก็ได้เห็นเขาก่อนใคร และมีเขาข้างกายเมื่อหลับตาเขาคนเดียวเท่านั้นเองที่ผูกพันเป็นตัวจริงไม่ใช่เพียงเจอกันเพื่อจากไป จะขอแค่เพียง ใครสักคน จะมีสักคนไหม ที่รักกันจริง จะมีสักคนไหม คนที่เขาไม่จากไปฉันพร้อมให้เขาจนหมดใจ จะมีไหมสักคนที่เกิดมาเพื่อจะมาอยู่ด้วยกัน ตื่นตอนเช้าก็ได้เห็นเขาก่อนใคร และมีเขาข้างกายเมื่อหลับตาเขาคนเดียวเท่านั้นเองที่ผูกพันเป็นตัวจริง มีไหมสักคนที่เกิดมาเพื่อจะมาอยู่ด้วยกัน ตื่นตอนเช้าก็ได้เห็นเขาก่อนใคร และมีเขาข้างกายเมื่อหลับตาเขาคนเดียวเท่านั้นเองที่ผูกพันเป็นตัวจริงไม่ใช่เพียงเจอกันเพื่อจากไป จะขอแค่เพียง ใครสักคน
สุดท้ายนี้อัทตี้ฝากข้อคิดไว้นิดนึงนะครับสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในเมื่อเรามีเขาอยู่ เราควรดูแลเขา ให้ดี เมื่อไม่มีเขาแล้วเราจะได้ไม่เสียใจ สำหรับใครที่ยังไม่มี เปิดใจให้กว้างครับ จริงๆแล้วคนที่ คู่ควรกับคุณ และจะอยู่พร้อมใช้ชีวิตคู่ไปกับคุณ อาจจะอยู่ข้างกายคุณ เพียงแต่คุณ ไม่เคยได้สนใจและมองเขาเลย วันนี้อาร์ตี้ลาไปก่อน เจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ